ข้อต่อมาค่ะ สังเกตภาพและตัวเลขนับภาพแล้วกากบาทตัวเลขให้ตรงกับคำตอบนะคะ มาดูรูปแรกกันไอ้นี้รูปพี่เค พี่จระเข้นะคะพี่จระเข้มีอยู่กี่ตัวเอ่ย มีอยู่หนึ่งตัว มีอยู่หนึ่งตัวให้กากบาทเลขอะไรคะ ระหว่างเลข10เลข1 11เลข7จระเข้มีอยู่หนึ่งตัวต้องการเลขอะไรเอ่ยปิ้งปอง เลขหนึ่งนั่นเองข้อต่อมาค่ะ เอ๊ะพี่เต่าทองพี่เต่าทองรูปนี้มีกี่ตัวนะเด็กๆมาลองช่วยนับกันสิคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นับได้เท่าไหร่นะคะ12 12จะมีเลข1กับ2เด็กๆลองหาสิคะเลข12อยู่ไหนเอ่ย ปิ้งปอง เด็กๆมองเห็นไหมคะเลข12มาดูอันต่อมาค่ะพี่หนูจุดจุด พี่หนูจุดจุดมีอยู่กี่ตัวนะเด็กๆลองนับ1 2 3 4มีอยู่กี่ตัวกันคะ4ตัวเด็กๆลองหาเลข4สิคะเลข4อยู่ไหนเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกปิ้งปองเด็กๆถูกกันหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆลองตรวจทานดูให้ดีนะคะ เด็กๆคะมาดูภาพต่อมาค่ะสังเกตภาพแล้วขีดนะภาพเท่ากับตัวเลขที่กำหนดให้ แล้วเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ อันนี้คือเลขอะไรเอ่ย เลข2เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะแล้วเด็กๆอย่าลืมนับนะคะอันนี้คือเลขอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก คือเลข2นะคะเด็กๆก็ลองนับไป2เด็กๆนับ1 2เลข2นับพี่ยีราฟกี่ตัว2ตัวนะคะ มาดูภาพต่อมา ภาพพี่ไก่ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะเลยนะคะ รอยเส้นปะอันนี้คือตัวเลข7นะคะเด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะเลยค่ะ ปิ้งปองเลข7เด็กๆลองนับไก่ดูสิคะนับให้ครบ7เลยนะเริ่มจาก1นะนับค่อยๆนับพร้อมกันนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7ได้7ตัวแล้วเด็กๆถูกกันไหมเอ่ย มาดูรูปต่อมาค่ะ รูปพี่ลิงในช่องนี้มันคือตัวเลขอะไรคะ เลข5นั่นเองนะคะเด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประเลยค่ะ ปิ้งปองเด็กๆเขียนตามเส้นประหรือยังคะ มันคือเลข5นั่นเองเด็กๆก็นับ พี่ลิงจ๋อนับไป5ตัวนะคะนับ1 2 3 4 5 5ตัวนะคะเด็กๆทำถูกกันหรือเปล่าเอ่ย ข้อต่อมานะคะสังเกตภาพนับภาพเขียนจำนวนตัวเลขลงในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะมาดูอันแรกค่ะ พี่ไดโนเสาร์มีกี่ตัวเอ่ยมี1ตัวเด็กๆก็เขียนเลข1ลงไปนะคะ ปิ๊งปองเลข1ค่ะมาดูข้อต่อมานะคะพี่ไก่มีอยู่กี่ตัวเอ่ยเด็กๆลองนับ1 2 3 4 5 6มีอยู่กี่ตัวคะ6ตัวเด็กๆก็เขียนเลข6ลงไปนะคะ ปิ้งปองเด็กๆเขียนเลข6ถูกกันไหมเอ่ยมาดูต่อมาพี่ผีเสื้อ พี่ผีเสื้อมีอยู่กี่ตัวกันนะมาลองช่วยกันนับกันนะคะนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่กี่ตัวกันคะ9ตัวนะคะมาลองเขียนเลข9กัน ปิ้งปองค่ะเด็กๆเขียนเลข9ถูกกันไหมเอ่ย มาดูข้อสุดท้าย พี่แกะ พี่แกะพี่แกะมาลองนับพี่แกะกันนะคะนับ1 2 3มีอยู่กี่ตัวกันเอ่ย ปิ้งปองพี่แกะมีอยู่3ตัวนะคะเด็กๆเขียนเลข3กันถูกไหมคะ